สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้า มื้อนี้อากาศดีแรงพี่น้อง อากาศเย็นเย็นจ้า ก็บ่เย็นปานใดดอกพี่น้อง กำลังสบายเลยจ้า บ่จักสิไปถ่ายหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศข้างห้องเช่านี่ล่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ย คือสิเป็นหวัดนี่ <coughs> เสียงก็บ่มี อากาศเย็นๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะพี่น้อง ดอกไม้หอมๆพี่น้อง ดอกอิหยังหอมหอม สดชื่นยามเช้าจ้า <coughs> โอ้ยเสียงบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย ลมว่อยๆ อากาศกำลังดีจ้า พี่น้องต้นอิหยังก็งาม ต้นโกสนก็สวย งามงามพี่น้องมึง โอ๊ย <coughs> เสียงบ่ค่อย แค่นี้แหละจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน